พุทธเจ้าเปิดโลกโมเปิดบารมีพุทธเปิโชอกดีให้ลูกร่ำรวยปัดเป่าความจนให้พ้นดวงสวยศัตรูมหมดมวยสิ้นมรณา mm hmm. เปิดโลกเปิดจิตครอบจากกวานอำนาจลังภัยสารผู้คนเมตาเดินดงแดนใกลขอองศาศสดาจงช่วยคำจูน And